สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nanthicha เยาวิระ คณะพยาบาลศาสตร์ รหัสนิสิต 6315010031 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสื่อและเทคโนโลยี สื่อที่ดิฉันเลือกก็คือ Twitter ค่ะ Twitter เป็นบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์จำพวกไมโครบล็อก ก่อตั้งเมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2549 ปัจจุบัน Twitter ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในการได้รับข่าวสารและอัปเดตข่าวสารตลอดเวลา Twitter ก็คล้ายๆกับบล็อก เพียงแต่ใส่ข้อความที่สั้นกว่า ดังนั้นการแสดงความคิดเห็นก็เป็นอีกมุมหนึ่งในการมีส่วนร่วมใน Twitter ค่ะ
ก่อตั้งโดย แจ็ค ดอร์ซีย์ บิซ สโตน และอีวาน วิลเลียมส์ เจ้าของบริษัท วีโออุส และต่อมาในเดือนกรกฎาคม ก็ได้เปิดตัวเว็บไซต์สังคมออนไลน์ ซึ่งต่อมาได้รับความนิยมจากทั่วโลก โดยมีผู้ใช้ลงทะเบียนมากกว่า 500 ล้านคน